สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชุติมนต์ เยอะสินทรัพย์เลขที่ 25ม412 วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตมีโมโนแซคคาไรด์โอลิโกแซคคาไรด์แล้วก็โพลีแซคคาไรด์โมโนแซคคาไรด์มีหลักๆมี 5 คาร์บอนกับ 6 คาร์บอน 5 คาร์บอนมี ไรโบสกับดีออกซีไรโบส ไรโบสพบใน RNA วิตามิน B12 แล้วก็ ATP ดีออกซีไรโบสพบใน DNA 6 คาร์บอนมีกลูโคส กาแลคโตส แล้วก็ฟรุกโตส โอลิโกแซคคาไรด์มีไดแซคคาไรด์กับไตรแซคคาไรด์ ไดแซคคาไรด์มีมอลโทส แลคโตส แล้วก็ซูโครส มอลโตสพบใน malt sugar แลคโตสพบใน milk sugar แล้วก็ซูโครสพบมากในอ้อย ไตรแซคคาไรด์ มีเป็นลาฟิโนส คือกลูโคส กาแลคโตส แล้วก็ฟรุกโตสอย่างละหนึ่ง โพลีแซคคาไรด์มีแป้งในพืชแล้วก็แป้งในสัตว์ แป้งในพืชมีอะไมโลส กับอะไมโลเพคติน อะไมโลสมีปฏิกิริยากับไอโอดีนเป็นสีน้ำเงิน อะไมโลเพคตินมีปฏิกิริยากับไอโอดีนเป็นสีม่วง แป้งในสัตว์คือไกลโคเจนปฏิกิริยากับไอโอดีนเป็นสีแดง เซลลูโลสไม่ทำปฏิกิริยากับไอโอดีน อินูลิน พบมากใน หัวมันแกว อาก้า จากผนังเซลล์ของสาหร่ายสีแดง ไคตินพบมากในผนังเซลล์ของฟันไจ ลายีสต์ขอบคุณค่ะ